สนามก็ได้ทุบทำลายไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เป็นบูเลตินฉบับใหม่ใครลัดเส้นทางไม่ได้นะครับ คนที่อยู่ในสนามก็ดูนะครับไปดูประกาศบูเลตินด้วยนะฮะว่าทางสนามเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะบอกไม่รับรู้ไม่ทราบนี่ไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกันครับไป ห้านาทีนะครับตอนนี้ ภาพเราน่าจะมาแล้วนะครับสำหรับในเรื่องราวของ การถ่ายทอดสดทาง live streaming ทาง Facebook แล้วก็ทาง รายการของ YouTube ด้วย YouTube ด้วยทาง Facebook ด้วยนะครับ
ในรุ่นนี้ครับรถทำการแข่งขันทั้งหมดครับสิบเจ็ดคันครับ ตอนนี้อันดับที่หนึ่งครับหมายเลขหนึ่งศูนย์นี่เป็นของกิตติครับ แล้วก็อันดับที่สองนะครับหมายเลขเก้าเจ็ดนี่ของราเมศ แล้วก็อันดับที่สามครับหมายเลขห้าสี่เป็นของจรัญครับ แล้วก็อันดับที่สี่หมายเลขห้าศูนย์ครับอมรินทร์ ส่วนกิจสตาร์ทที่ห้าครับหมายเลขห้าแปดครับ วีรชัยครับแล้วก็กิจสตาร์ทที่หกครับหมายเลขห้าสองครับ วัชระครับ แล้วก็กิจสตาร์ทที่เจ็ดครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับเทพฤทธิ์ครับ กิจสตาร์ทที่แปดครับหมายเลขสี่สี่ครับกะมลตอนนี้ครับมาภาพโบกไม้โบกมือให้กับกล้องของเรานิดนึงครับ ถือว่าตอนนี้นี่ถ่ายทอดสดนะครับ เรียกได้ว่าทั่วประเทศเลยนะครับใครที่มีมือถือตอนนี้ครับเปิดดูได้เลยครับไปต่อกันที่หมายเลขเก้าครับหมายเลขสี่แปดครับ ปิยวัฒน์ครับแล้วก็กิจสตาร์ทที่สิบครับหมายเลขสามสิบแปดนี่ทวัชชัยครับ กิจสตาร์ทที่สิบเอ็ดครับหมายเลขสามสิบเก้าบัลลังก์ครับ แล้วก็กิจสตาร์ทที่สิบสองครับเป็นหมายเลขสี่หกครับ สุรวุฒิ มาตอนนี้นี่ผมดูทางมือถือนี่มาแล้ว มาแล้วครับ ตอนนี้
สัญญาณแจ๋วมากครับท่านผู้ชมท่านมีมือถือเข้าไปเลยครับใน เข้าไปใน YouTube ก็ได้นะครับเข้าไปใน Facebook Live ก็ได้นะครับไป search คำว่า โตโย สาม เค Racing Car Thailand สองพันสิบหก
อ่าครับ
ได้เลยครับป้ายหนึ่งนาทีขึ้นมาแล้ว
Start engine ครับตอนนี้
เรา
เดินป้ายโดย
เราได้เห็นภาพสดๆท่านผู้ชมทางบ้านท่านก็เข้าไปดูได้สองช่องทางทั้ง YouTube ก็ได้ Facebook Live ก็ได้นะครับ
โอ้นี่ภาพนี่ชัดเจนมากเลยครับ
ก็เราดูกันนะครับว่า วันนี้นะครับทั้งวันครับเราอยู่กับท่านผู้ชมตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา น
เจ็ดชั่วโมง
เอาเป็นว่าเจ็ดชั่วโมงนี่เหนื่อยนะ
แบตหมดแน่นอน
ไม่ต้องห่วงครับเรามีสถานีชาร์จไฟอยู่ตรงหน้า
อ่าครับ
ครับเต็มที่กับงานครับต้องบอกว่าสนามนี้เป็นรอบเก็บคะแนนสนามที่สี่ในจำนวนหกสนามนะครับของรายการโตโย สาม เค Racing Car Thailand ครับเราไป พีระมาแล้วนะครับเราไปแก่งกระจานแล้วนี้วันนี้วันสนามสี่นี่กลับมานี่
ครับ
สนามห้าเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนะครับแล้วเราก็จะปิดท้ายกัน final กันที่สนามหกครับ เก้าถึงสิบเอ็ด
นี่นะ
นะครับที่สนามบุรีรัมย์ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับ
ครับความมันตอนนี้กำลังจะเริ่มขึ้นครับคุณผู้ชมห้ามไฟครับ รุ่นนี้เราไม่มีการวอร์มอัพนะครับ การแข่งขันทั้งหมดห้ารอบสนามครับ
เอาละครับมาดูตอนนี้ก็ ใครนำใครตามครับ ก็ถ้าเป็นภาพ นะแต่ว่าเรา
ครับผม
บรรยายตามหน้าจอเท่าที่เห็นนะครับตอนนี้ก็ฝูงรถก็ขึ้นไปอยู่บนเรียกว่าโค้งเอาโค้งสี่นะฮะแล้วก็ลงมาโค้งห้านะครับตรง
ร้อยอา
ตรง ข้ามอุโมงค์ข้ามอุโมงค์แล้วไปเข้าร้อยอานะครับ เรามาแล้วผ่านโค้งห้านะครับ ร้อยอา เราเรียก
อันดับที่หนึ่งยังเป็นของหมายเลขหนึ่งศูนย์สามเก้าหนึ่งสี่ครับ ตอนนี้เปลี่ยนอันดับครับมาเป็นหมายเลขเก้าแปดครับข้ามมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ ตามมาด้วยหมายเลขเก้าสี่
เปลี่ยนไปนะครับ ความสนุกสนานเป็นเรื่องราวของน้องๆนักแข่งหน้าใหม่ก็ว่าได้ครับก็ เรามีอะไรก็เอามาแข่งกันได้หมด
ครับ
ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะแบ่งรุ่นกันไปจอมรุ่นกัน ครับผมนะครับ
ครับธีรชัยครับนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ ห้าสองนี่ไปต่อไม่ได้แล้วครับตอนนี้
รุ่นนี้เป็นรถอะไรนะเล็กๆทั้งนั้น
มิล่าครับ
มีล่าทั้งหมดนะครับซี
อ่าครับ
เจ็ด เราเป็นคือในการแข่งขัน โตโย สาม เค Racing Car Thailand เราใช้ระบบรหัสนะรหัสที่จะดูว่า
ครับผม
ซี เจ็ด ซี สิบเจ็ด ขีดสอง ก็ไล่กันไปตามรหัสเพราะนั้นนักแข่งเขาจะรู้กันว่าในระบบของรหัสในการใช้เนี่ยครับ
เป็นรุ่นของใครอ่าครับผม
ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นพวก car club ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอ้าวคันนี้จอดเสียไปแล้วครับเบอร์
ใช่ครับ เพราะว่าเครื่องมีปัญหาครับ
ห้าสิบหนึ่ง
เครื่องยนต์มีปัญหาครับ
ห้าสิบหนึ่งหรือห้าสิบสอง ห้าสิบสอง
ห้าสองครับ หมายเลขห้าสอง
ห้าสิบสองนะครับ ก็จอดเสียไปแล้ว
อ้าวขอโทษห้าสี่ครับห้าสี่
ครับ เอาครับที่เหลือก็ยังวิ่งกันต่อไปนะครับก็เป็นความน่ารักของรถเล็กๆนะฮะ ไดฮัตสุมิล่าใช่ไหมครับในรุ่น ซี เจ็ด ทั้งหมด แหมต้องบอกว่าใครมีรถอะไรก็มาแข่งกันได้หมดทุกรุ่นนะรวมกลุ่มกันมาก็สนุกครับ
โอ้ และนี่ก็แข่งขันกันมาตลอดเลยนะครับสำหรับในรุ่นของมิล่านะครับเขาจะแบ่งเป็นรุ่นของ เอ็น เอ แล้วก็เทอร์โบนะครับ
อ๋อมีสองรุ่นรุ่น เอ็น เอ ด้วย เอ็น เอ ก็คือ normal aspirate นะฮะก็คือรถไม่มีเทอร์โบส่วนรุ่นเทอร์โบก็ใส่เครื่องเทอร์โบชาร์จก็คือระบบการอัดอากาศด้วยเทอร์โบใช่ใช่ครับมาฝั่งนู้นมีอะไรครับเสียงคึกคักคึกคักไปหมด
ครับ ครับผม อากาศครับ ฝั่งโน้นนี่ต้องขอบคุณแบตเตอรี่ สาม เค เขาจะมาประกวดเครื่องเสียง
อ๋อ
ใช้แบตแรงๆนี่ต้องมีเครื่องเสียงดีๆครับ
แล้วก็มี เห็นมีเต็นท์ฝั่งนู้นนี่เยอะนะฮะเราไม่ได้เห็นบรรยากาศนอกสนามกันบ้างเอาละครับมาดูในเกมกันต่อไปว่าใกล้จะจบการแข่งขันแล้วตอนนี้ ผู้ที่นำเป็นรถหมายเลขอะไรกันเอ่ยพอเราไม่มีจอคอมพิวเตอร์ดูตำแหน่งด้วยว่าน่าจะเป็นคันนี้นะคันแดง ห้าสิบแปดครับหมายเลขห้าสิบแปด
ห้าแปดครับห้าแปดวิวีระชัยครับเป็นผู้นำครับเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
ใช่ครับห้าสิบแปดเป็นวีรชัย เลาะมันนะครับใช่ไหมเลาะมินเลาะมินเลาะมินวีรชัยเลาะมินมาอยู่ตำแหน่งอยู่ตำแหน่งที่
เลาะมินครับ
ที่ห้านะครับแต่ว่าสามารถจะในตำแหน่งสตาร์ทที่ห้านะครับแต่ก็สามารถขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งได้นะครับหมายเลขห้าสิบแปด
เอานะครับในตอนนี้นะครับ
เอาละครับวิ่งรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
C
สำหรับทั้งหมด สิบเจ็ด คันด้วยกันนะครับ ก็ต่อไปในรุ่น สี่สิบเจ็ดขีดสอง นี่โอ้โหเต็มติดนะครับ สามสิบ คันแน่นเอียดเลยนะครับในรุ่นนี้ก็จะแข่งกันห้ารอบเหมือนกัน
ในรุ่นนี้นี่เป็นรถปิกอัพ อ่า ที่บ้านเราเรียกว่าพวกกระบะนะครับ
โอ้โหแต่หน้าใหม่ขึ้นมาเพียบเลยนะตอนนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อเดี๋ยวเอารุ่นนี้ให้จบก่อนนะครับ
ครับ
มุมกล้องสวยๆครับคุณผู้ชมอ้าวคันนี้จอดเสียไปคันหนึ่งนี่แหละครับโค้ง เอส หนึ่ง หรือว่าชิคเคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้ปรับสนามแล้วนะครับตอนนี้ก็เอาละครับเข้าเส้นชัยไปแล้วครับสำหรับรถหมายเลขห้าสิบแปดครับวีระชัยเลาะมินนะครับเข้าที่หนึ่งไปเป็นคันแรกครับ
เอานะครับในรุ่นต่อไปที่ทำการแข่งนะครับ ซี หนึ่งเจ็ด สอง นะครับ Racing Truck นะครับ ส่วน ซี สี่สี่ นะครับ รถแข่งในรุ่น ซี สี่สี่ Unlimit ไว้นะครับ เตรียมรถของท่านไปติดทรานสปอนเดอร์ด่วนนะครับ รถแข่งในรุ่น ซี สี่สี่ Unlimit ไว้นะครับ
เอาละครับทั้งหมด
เตรียมนำรถของท่านนะครับไปติดทรานสปอนเดอร์ครับ
เข้าทยอยเข้าเส้นชัยกันไปตามลำดับนะครับประกาศผลติดบอร์ดบรรดานักแข่งพี่เลี้ยงช่างเครื่องทั้งหลายนะครับก็เดี๋ยวหลังจากการตรวจสภาพผ่านไปแล้วก็สามารถมาดูที่บอร์ดนะฮะคือเราติดประกาศว่าว่าใครแพ้ใครชนะแล้วก็ในระหว่างนั้นทางเจ้าหน้าที่สนามก็จะเคลียร์ไปเอารถที่เสียอยู่ใน track นี่ออกมานอก track ก็จะปล่อยรถในรุ่นต่อไปครับ
ครับ ส่วนรถที่จบการแข่งขันในแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะไปทำ เอ่อ จะมารวมกันนะครับ อยู่ด้านหลังของเรานี้เขาเรียกว่า parc fermé นะครับ ก็จะให้นักแข่งเนี่ยมานะครับ
ใช่ครับ
เอ่อ แสดงความยินดีด้วยกัน หรือ เอ่อ มีการกระทบกระทั่งกัน หรืออะไรต่างๆอ่า
ขอโทษขอโพยนะก็ก็มีต้องยื่นมิตรไมตรีต่อกันว่าเออ
ครับผม ครับ
ที่ผ่านไปแล้วก็ตอนแข่งก็แข่งนะ
ครับผม
อ่าแข่งแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับที่รายการนี้นะครับโตโย สาม เค Racing Car Thailand นี่
คาไทยแลนด์
เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะ
ครับ
คือถ้อยทีถ้อยอาศัยนะฮะก็เป็นรายการ club race ที่ต้องบอกว่ามีจำนวนรถที่มากที่สุดนะครับก็เป็นรายการที่เรียกว่าอยู่กันคงเส้นคงวามานานนับสิบปีนะครับ
ครับ
แล้วก็สร้างประชากรนักแข่งได้มากเอาละครับนี่แหละครับก็เก็บกู้รถที่อยู่ใน track นะเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือก็เรียกว่า Rescue นะครับก็นำรถออกจาก track นะครับจนครบเมื่อไหร่ปั๊บปากทาง pit ก็จะเปิดนะฮะรุ่นต่อไปก็ สี่สิบเจ็ดขีดสอง ก็จะเริ่มขึ้นนะครับเราจะอยู่กันอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นความรวดเร็วและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สนามที่มีความชำนาญกันมานานแล้วนะครับก็ว่าว่าได้ว่าเป็นความชำนาญนับสิบ สิบ สิบปีครับอ้าวเชิญครับ
ขอประชาสัมพันธ์ครับ ขอประชาสัมพันธ์ในการย้ายรถนะครับ รถ Honda นะครับ ห้าถอฐาน หกสองแปดเจ็ด นะครับ ย้ายรถนะครับ รถ Honda ครับ ทะเบียน ห้าถอฐาน หกสองแปดเจ็ด นะครับ กรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ รถโตโยต้าครับ ขอระฆังพอสำเภาครับ สามเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับ ย้ายรถด้วยนะครับ รถโตโยต้าครับ ทะเบียนคอระฆังพอสำเภาสามเก้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็น รถ